ส่วนช่วงนี้นะอีกไม่กี่วันต้องบอกว่าแค่อีถึงแล้วเทศกาลถือศีลกินเจนะคะซึ่งทางมูลนิธิโรงเจเต๋าบ้อเก็งหาดใหญ่ค่ะเขาได้เตรียมจัดงานเทศกาลถือศีลกินเจครั้งที่30นะในระหว่างวันที่2ถึงวันที่12ตุลาคม2567นี้ค่ะ เทมูลนิธิโรงเจเต๋าบ้อเก็งอันหาดใหญ่ตำบลคอหงอำเภอหาดใหญ่จังหวัด songkhla ค่ะนายเอกยังอภัยนา songkhla ในอำเภอหาดใหญ่ก็ได้เป็นประธานแถลงข่าวการจัดงานเทศกาลถือศีลกินเจครั้งที่30ประจำปี2567ค่ะโดยมีนายอเนกเซตังค่ะประธานมูลนิธิโรงเจเต๋าบ้อเก็งหาดใหญ่นายนภโรจน์ปิติธัญโรจน์ประธานจัดงานเทศกาลถือศีลกินเจครั้งที่30นะพร้อมด้วยผู้ที่เกี่ยวข้องรวมแถลงข่าวค่ะทางนี้เนี่ยเพื่อสืบสานคุณค่าแห่งวัฒนธรรมด้านศาสนพิธีการสวดมนต์ไหว้พระรักษาศีลเพื่อถวายความเคารพนอบน้อมแด่พระพุทธองค์ทั้งเก้าหรือรู้จักมักคุณในภาษาจีนกล่าวว่าในภาษาจีนว่าพระกิวอองไตเตค่ะอีกทางยังช่วยลดการเบียดเบียนสรรพสัตว์หน่วยใหญ่ภายใต้แนวคิดหนึ่งมือท่านเจมื่นชีวิตรอดตายค่ะ
สำหรับมูลนิธิโรงเจเต๋าบ้อเก็งหาดใหญ่นะครับได้จัดกิจกรรมถือศีลกินเจอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่30แล้วครับได้รับความสนใจจากชาวไทยและก็ชาวต่างชาติเป็นจำนวนมากเลยโดยปีที่แล้วเนี่ยค่าเฉลี่ยนะครับรถบัสที่เข้ามาที่โรงเจในวันละประมาณ40ถึง50คันเลยทีเดียวส่วนในปีนี้ครับจัดให้มีพิธีรับเสด็จพระกิวอองไตเตปล่อยสัตว์น้ำและการอัญเชิญองค์พระแห่พระรอบเมืองครับเพื่อความเป็นสิริมงคลพิธีบูชาดาวนพพระราชาเก้าองค์พิธีแจกท่านนะครับข้าวสารแจกข้าวสารในท้องพันทุงพิธีข้าวเฝ้าถวายพระพ่อและก็พิธีทรงเสด็จพระกิวอ๋องไตเตที่ห้าฉลาทัด
ค่ะ
songkhla และที่สำคัญเลยมีอาหารเจเลี้ยงฟรีตลอดทั้งงานนะครับทั้งนี้ครับเทศกาลกินเจเป็นประเพณีวัฒนธรรมที่ดีงามของชาวไทยเชื้อสายจีนน้องเต้านุ่ยปฏิบัติกันอย่างแพร่หลายเลยนะครับเป็นเวลานานมาแล้วนะครับการจัดงานเทศกาลถือศีลกินเจเนี่ยเกิดขึ้นจากความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันขององค์กรและก็หน่วยงานต่างๆต่างภาครัฐภาคเอกชนนะครับจะมีความพยายามจะจัดกิจกรรมที่สร้างสรรค์ความสุขความประทับใจและก็ได้บุญกันนะให้แก่นักท่องเที่ยวโดยผ่านกิจกรรมต่างๆมากมายครับ
ค่ะ ค่ะ นี่เพราะฉะนั้นก็ไปร่วมกิจกรรมกันได้นะระหว่างวันที่2ถึงวันที่12ตุลาคม
อืม
2567ที่จะถึงนี้นะคะถ้าหากว่าใครเนี่ยถือศีลกินเจเนี่ยก็ไปรวมกันได้เพราะเขาบอกเลยว่าอาหารเจเนี่ยเลี้ยงฟรีเลยนะ
ใช่แล้วนะเรากินเจหนึ่งมือเนี่ยไล่ชีวิตอันรอตายไปกัน
ถูกต้องเลยนะคะ
นะครับจะได้บุญกันอิ่มท้องกันนะครับ